สวัสดีครับ วันนี้กับผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตสต็อกรถกระบะนะครับที่ทออโต้สาขา2นะครับว่าตอนนี้มีรุ่นไหนแบบไหนอยู่บ้างนะครับที่ยังว่างอยู่นะครับและสามารถจับจองกันได้นะ บอกเลยว่ากระบะนะครับผมมีให้เลือกมากกว่า 50 คันนะครับ แต่วันนี้ผมจะอยู่ที่สาขา 2 สาขาเดียวนะครับ จะพาไปดูกันก่อนนะว่ามีคันไหนบ้างที่พร้อมขายแล้ว หรือว่าคันไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เผื่อสนใจนะครับ ผมจะได้จับจองทันคนอื่นนะครับ ก่อนจะไปดูรถกันนะ ผมฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ รถสวยๆผมมีมาให้ดูสม่ำเสมอเลยนะครับ และผมฝากกดแชร์คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ หรือว่าญาติพี่น้องที่กำลังตามหารถกระบะใช้งานอยู่นะครับ จะได้ดูรถสวยๆไปด้วยกันนะครับผม และคลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตนะ อาจจะไม่ได้พาแบบว่าดูละเอียดมากนะครับ แต่ละคันนะครับ ผมถ่ายคลิปแยกแบบละเอียดเอาไว้แล้วนะครับ หน้าช่องสามารถไปกดดูได้เลยนะครับ ชอบคันไหนสามารถที่จะไปคอมเมนต์ไว้นะครับ หรือว่าโทรหาผมได้เลยนะครับชอบคันไหนนะ หรือถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วนะครับ เจอว่า รถคันไหนคันใดที่อยากดู แต่ไม่มีคลิปยาวหน้าช่องผมนะครับ อาจจะเป็นรถเข้าใหม่นะครับ คอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่าอยากดูคันไหนนะพิมพ์ป้ายทะเบียนบอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมมาถ่ายให้ดูนะครับ ผม จะพาไปอัปเดตเลยนะ ผมบอกเลยว่ากระบะในสต็อกครับผมมีแบรนด์หลักอยู่ครบเลยนะครับ ว่าจะเป็นโตโยต้านะครับอีซูซุ มีเยอะมากนะครับ แล้วทำฟรีดาวน์แบบสบายๆเลยนะครับ หรือว่าแบรนด์รองๆอย่างฟอร์ดก็มีนะครับนิสสันก็มีนะ เพื่อหาคันไหนอยู่นะครับ มาลองดูได้นะครับทดลองขับได้ฟรีนะครับ พาช่างมาดูด้วยก็ได้นะครับนี่ เดี๋ยวเริ่มคันแรกกันเลยนะครับ ผมคันนี้นะ ได้เป็น Isuzu D-Max 1.9 X Series นะครับผมรถสวยมากนะ คือจะบอกว่าคันนี้นะครับ เป็นรถที่สปอร์ตมากๆ ทั้งข้างนอกข้างในนะ คลิปยาวมีนะครับ หน้าช่องนะไปดูได้นะครับ รถสวยนะครับ และ save เงินในกระเป๋าไปแล้วประมาณสัก4-5 แสนได้นะ คือคันนี้ราคาอยู่ที่ 729,000 บาทนะครับ ซื้อสดได้นะครับไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะพามาดูกันหน่อยดีกว่านิดหน่อยเนาะนี่เห็นไหมโคมไฟหน้าดีไซน์สปอร์ตเลยนะครับ คือ X Series เนี่ยนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมี 2 อย่างหนึ่งเลยก็คือว่า เขาจะมีสติ๊กเกอร์นะครับคาดแบบนี้ข้างหน้าข้างหลังนะครับ แล้วเป็นตัว X เห็นไหมนี่ จะเป็นตัว X อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็โลโก้คำว่า Isuzu นะครับ จะเป็นสีแดง รวมถึงข้างในนะครับ เขาจะมีโลโก้ตัว X สีแดง ตกแต่งตามส่วนต่างๆ เช่นคอนโซลหน้า เช่นเบาะอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีตัว X นะครับ ตกแต่งอยู่นะ ให้ดูรอบคันนิดนึงแล้วกันเนาะ เห็นไหม ไฟเลี้ยวมองข้ามมาให้นะครับกุญแจ smart keyless นะครับนี่ แม็กคันนี้เขาได้เป็นของอีซูซุนะของโรงงานเลยเนี่ยดีแม็กนะครับ ด้านท้ายอย่างที่บอกไปนะ คำว่าอีซูซุจะเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ นี่ X Series ใครตามหานะครับ กระบะที่แบบหล่อๆใช้งานดีๆคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะอ่ะข้างในนี้หน่อยแล้วกันนะครับ นี่ สวยมากนะครับ สวยมาก ใครตามหาอยู่นะครับ มาจับมาจองนะครับ มารับน้องไปดูแลที่บ้านได้นะ สดได้นะครับ ไฟแนนซ์จัดได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ทำให้หนึ่งคันนะครับ คันนี้ได้เป็น Toyota Revo นะครับ เป็น 2.4 ตัว E Plus นะครับผมนี่ แต่เป็นโฉมหน้าหล่อนะ เป็นโฉมหน้าหล่อนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มีไฟ daytime มาให้เป็น LED เลยนะครับ ตัดหมอกคู่หน้าให้มาครบหมดแล้วนะ สีขาวยกสูงนะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะสวยเหมือนกันนี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีเหมือนกันนะ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ เป็นตัว Prerunner นะ เห็นไหม กล้องมองหลังเขาจะ built-in มาจากโรงงานแล้วนะครับ แล้วก็ liner เนี่ยนะครับออกจากศูนย์เลยนะครับออกจากศูนย์เลยนะครับรถสภาพเดิมๆเลยนะ หรือว่าถ้าเป็น cab ผมก็พอมีนะนี่ นะสีขาวหนึ่งคันนะราคาดีด้วยนะ คันนี้จะทรงลงล้อมาให้แล้วนะครับ แบบเขาเรียกว่า American style นะ กับแม็กเลนโซ่นะครับผมนี่เห็นไหม ไฟ guiding เป็น LED นะครับผมช่วงล่างใหม่ Superflex Suspension นะครับเป็น cab เปิดได้นะครับ เป็น cab เปิดได้นะ คันนี้ได้เกียร์ธรรมดานะครับ ขับขี่สนุกเร้าใจแน่นอนนะ ให้ดูหน่อย ข้างหน้า โฉมเขานะครับจะได้เป็นโฉมหมูป่าแล้วนะครับ เป็นโฉมหมูป่าแล้วนะเห็นไหมนี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ คันนี้นะจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นตัว Prerunner นะเป็นตัวสูงนะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิม ไปโหลดเตี้ยมานะครับ ไปโหลดเตี้ยมาจะเห็นเลยว่า จริงๆอ่ะเขาต้องสูงเท่าคันข้างๆนะเห็นไหมแต่นี้มันต่ำกว่าหน่อยเนาะเดี๋ยวเอาขึ้นคืนให้นะครับ เพราะว่าคันนี้โครงสร้างเขาเดิมหมดนะแค่ปรับโช้คให้นิดหน่อยนะครับ เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ ราคาคันนี้นะครับ ดีด้วยนะ 549,000 บาทได้ รีโวนะครับ เกียร์ธรรมดานะ แม็กแต่งทรงล้อมาให้แล้วนะครับผมที่สำคัญคันนี้ราคาดีอย่างที่บอกไปนะ ได้เป็นตัวมิดนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้ครบถ้วนเลยนะครับ ให้ดูรอบๆหน่อยดีกว่านะ มือจับโครเมียมนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ตัวเลยนี่ แล้วสี่ประตูเนี่ยค่อนข้างกว้างนะเห็นไหม ข้างในเป็นเบาะหนังสภาพดีนะครับ ไม่มีแบบว่ายุบยับเลยนะครับ เส้นด้ายไม่แตกนะ liner เป็นของโตโยต้าเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ก็มีคลิปเต็มหน้าช่องแล้วนะไปดูได้นะครับ ส่วนมากมีแล้วนะครับส่วนมากมีแล้วส่วนคันนี้นะครับ ติดจองอยู่ติดจองอยู่นะ Black Edition นะครับสี่ประตูราคาคุ้มมากคันนี้นะครับ มาพร้อมกล้อง 360 องศารอบคันนะ แล้วก็ได้ชุดแต่ง Black Edition รอบคันเลยนะครับ เห็นไหม สวยนะ แต่ว่าคันนี้นะครับ ราคาดีนะครับอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับผมแต่ว่าติดจองอยู่นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะไป แต่ว่าถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบนะ ผมบอกเลยว่ามาเรื่อยๆนะรุ่นนี้นะครับ แต่มาไม่บ่อยหรอก ถ้าชอบก็มีวิธีหนึ่งก็คือสามารถให้ผมเนี่ย สั่งซื้อมาให้ได้นะครับ สั่งซื้อมาให้ได้ก็คุยรายละเอียดกันได้นะครับทำคุยรายละเอียดกันได้นะครับ นี่อ่ะพาไปดูข้างหลังหน่อยดีกว่านะครับ คือโซนกระบะเนี่ยนะครับ จะอยู่โซนนี้แล้วก็จะอยู่โซนช่างที่เขากำลังเก็บงานอยู่นะครับ ให้ดูกันหน่อย อัปเดตทีละคันนะ ฟอร์ดมีให้นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้มีฟอร์ด2คันนะเพิ่งปล่อยไป1คันเนาะ ส่วนคันนี้เป็น Wildtrak นะครับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เหมือนกันนะ รถบ้านแท้ๆนะครับ เจ้าของเดิมอยู่แถวๆนี้เลยอยู่ใกล้ๆเต็นท์นี้เลยนะครับ ราคาดีด้วยนะ 399,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้คันนี้นะ อยากซื้อสดนะไหวเท่าไหร่มาคุยกัน ถ้าขายได้ผมขายนะขายได้ผมขาย ไม่ต้องกังวลนะ ลูกค้าพาช่างมาดูรถด้วยได้นะ สบายๆเลยนะ หรือว่าจะให้ผมตรวจรถให้ก็ได้นะ สถาบันรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น One Two Inspection จาก One Two Car นะครับ หรือว่าจะเป็น Good Inspection จากญี่ปุ่นตรวจให้ได้ ดูข้างในซะก่อน นี่ แล้วคือตัว Wildtrak เขาจะตกแต่งด้วยโทนแบบดำส้มนะ เห็นไหม ทุกอย่างจะเป็นแบบดำส้มดำส้มหมดเลยนะครับ สวยนะ ยกสูงนะครับ ได้4ประตูด้วยนะครับ ได้เกียร์ออโต้นะครับ มี roll bar ยาวด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ รถสีสวยนะครับ รถบ้านแท้ๆ เจ้าของเดิมนะครับ อยู่ใกล้ๆเต็นท์นี่เองนะ อยากเจอแบบว่าเจ้าของคนเก่าก็เจอได้นะ นี่ แล้วก็นะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่เพิ่งนำเข้ามานะครับเพิ่งนำเข้ามานะครับ เป็น Revo 2.4 ตัว Entry นะครับผมนี่มาพร้อมหลังคา Carryboy นะครับรุ่นนี้ผมมี 3 คันเลยนะ แต่เห็นว่ามี 3 คันเนี่ยประมาณนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเอา 2.4e เข้ามา 15 คัน หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มาแค่ 3 คันนะครับ อย่าประมาทนะครับ ถ้าชอบนะครับ แนะนำมาดูรถก่อนได้มาทดลองขับได้นะครับ ฟรีไม่คิดเงินนะ พาช่างมาดูรถด้วยได้นะครับ นี่เห็นไหมไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ ไฟ daytime มีให้โฉมหน้าหมูป่านะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ข้างในเขามีจอกลางมาให้ด้วยนะรุ่นนี้นะครับ คือเป็นตัว Entry เป็นตัวเริ่มต้นนะ แต่ว่าจริงๆอะผมคิดว่าออปชั่นเขาค่อนข้างครบเลยนะเห็นไหม ข้างในสวยมากนะครับจอกลางมีให้ทัชสกรีนได้นะครับ นี่ เกียร์อัตโนมัติด้วยนะ นี่เห็นไหมแล้วดูนะ ตัวหลังคาแคลรี่บอยสภาพดีมากนะ สีไม่มีหลุดลอกเลยนะครับ สีไม่มีหลุดลอกฟิล์มไม่มีหลุดลอกนะครับ แล้วสวยมากนะ ช่วงล่างใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ Superflex Suspension นี่ ใครบอกว่าช่วงล่างโตโยต้าไม่ดีจริงๆเขาก็ดีอยู่แล้วนะ แต่เนี้ยปรับปรุงให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ จัดมาให้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เป็น D-Max นะครับ 3.0 Z Prestige นะ กล้อง Built-in จากโรงงานนะครับผม ได้เป็นตัว cab สีขาวนะ ราคาอยู่ที่ 489 นะครับคันนี้ กุญแจ smart keyless นะครับ นี่พวงมาลัยหล่อๆอย่างนี้เลยนะ อีซูซุเนี่ยเขาทำพวงมาลัยสปอร์ตมากนะครับเห็นไหม ตัวกลางมีให้นะครับเขาสกรีนได้นะ นี่คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม เครื่อง 3,000 ซีซี ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเขาแรงอยู่แล้วนะ แรงเลยนะครับนี่สบายๆได้เลยนะ โอ้โหหล่อมากนะอีซูซุใครชอบนะครับก็ มาดูได้นะครับ มาทดลองขับได้นะอีซูซุมีให้เลือกพอสมควรนะ แล้วก็คันนี้นะครับ ไม่มั่นใจนะครับ เห็นว่าติดจองอยู่แต่ไม่มั่นใจว่ายังไงนะ สี่ประตูนะครับ ยกสูงเกียร์ธรรมดานะ ใครอ่ะชอบสี่ประตูยกสูงอ่ะ ตอนนี้จะบอกว่ามือหนึ่งอ่ะครับ สี่ประตูยกสูงอ่ะมันขายออโต้ออกมาเยอะมากนะครับทำให้เกียร์ธรรมดามันหายากนะครับ เกียร์ธรรมดามันหาเข้าเต็นท์มือสองยากมากนะสี่ประตูยกสูงอ่ะนะครับ ส่วนมากถ้าเจอก็คือเป็นตัว cab นะถ้าเป็นแบบเกียร์ธรรมดา เพราะถ้าเกิดใครที่ชอบนะครับเกียร์ธรรมดาแต่อยากได้สี่ประตูยกสูงอ่ะ แล้วหน้าหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ได้เป็นตัวมิดด้วยนะเห็นไหมครับแม็กหล่อมากนะครับ ราคาดีด้วยนะคันนี้นะครับสี่ประตูคันนี้นะ ราคาเพียงแค่ 589,000 บาทนะครับ 589,000 บาทนะ ราคาดีมากนะครับ ช่วงล่างใหม่ ซูเฟล็กเหมือนกันนะครับ liner ของโตโยต้าเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห สีดำหล่อเลยนะครับ สีดำหล่อเลยนะ ส่วนคันนี้นะครับผม เป็นตัว Entry นะครับ ปี 21 นะครับ คือจะเห็นว่าเนี่ยข้างๆเขาก็เป็น Entry เหมือนกันนะ เป็นตัวเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละปีนะครับ ปี 21 เนี่ย ไฟหน้าเขาจะยังเป็นไฟแบบว่า multi-reflector อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยนะครับ ไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว ไฟ daytime มีให้นะครับ คือโฉมเขาหล่อเลยใหม่เลยนะครับ แต่คันนี้ก็ราคาดีนะครับ 599,000 บาทนะสภาพสวยมากนะ ส่วนคันนี้นะครับ 629,000 บาท เนี่ยคุณลูกค้าลองดูคันนี้นะ 629 ใช่ไหม ส่วนคันนี้ 589 สี่ประตูยกสูงเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้ได้ออโต้นะครับ คันนี้ออโต้นะ ส่วนคันสีดำเนี่ยเกียร์ธรรมดา ก็เลือกได้นะครับ เกียร์ธรรมดาก็ราคาดีขับขี่สนุกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหลือคันเดียวนะ เอาเข้ามา2คัน ตอนนี้เหลือคันเดียวนะครับ รีบสนใจก็ต้องรีบหน่อยนะครับ คันนี้เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับรีวิวไปแล้วเนาะ มี3คันนะ อย่างที่บอกว่าเข้ามา3คันเห็นไหมนี่ คันหนึ่งนะครับ ก็มาเลือกได้บางคนชอบเขาเรียกว่าเลขทะเบียนใช่ไหมทะเบียนแต่ละคันไม่เหมือนกันนี่ถูกไหม บางคนชอบเลขทะเบียน บวกลบแล้วนะครับโอ้โหได้เลขแบบว่าตรงกับวันเกิดตัวเองเลยชอบมากได้มาดูได้นะครับผมมาลองขับได้นะส่วนนี้หนึ่งคันนะเป็นรถ turn นะครับเป็นรถบ้านนะรถ turn นะครับคันนี้นะครับ เรียกว่าเป็นรถที่ขับแล้วรวยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาผ่อนแค่เดือนละ 6,000 บาทแล้วพี่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วย ผ่อนแค่ 6,000 บาทแล้วพี่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะครับผมส่วนล้อเนี่ยนะครับอ่ะ มาจาก YouTube นี้แล้วกันมาทวงต้องมาทวงผมนะเพราะว่า ผมถ่ายคลิปเนี่ยหลายช่องทางนะครับ เอาว่าช่องทาง YouTube แล้วกันนะครับ มาจาก YouTube นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กให้ เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กให้นะพี่นะ มาดูกันได้นะคันนี้ได้โฉมใหม่แล้วนะเขาจะได้ไฟหน้าโคมไฟหน้าเนี่ยจะเหมือนโฉมใหม่เลยนะครับเพียงแต่ว่าข้างในเนี่ย ยังเป็นหลอดแบบ multi-reflector อยู่นะครับพี่ไปเปลี่ยนโคมนะพี่สองข้างนะ ถ้าเป็นข้างนอกนะพี่ถ้าเป็นอะไหล่เทียบเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5-6,000 บาทถ้าอะไหล่แท้จะอยู่ประมาณ 10,000 บาท พี่ก็จะได้ไฟหน้าหล่อๆแบบ D-Max ยุคปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งมันคุ้มเพราะว่าคันนี้ พี่ผ่อนแค่เดือนละ 6,000 บาทเหลือเงินใช้พี่เหลือเงินใช้นะ เป็นแคปเปิดได้นะ ข้างในก็สะอาดสะอ้านเลยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เห็นไหมนี่ เขากว้างนะ กว้างนะ ขนของได้นะครับนั่งข้างหลังได้ไหมนั่งได้นะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นเบาะหนังมาให้แล้วพนักพิงตรงเนี้ยเขาบุนุ่มมาให้นะครับ นี่บุนุ่มมาให้บางรุ่นเนี่ยจะเป็นแข็งๆเลยแต่ว่าเนี่ยคือ เบาะหนังพนักพิงบุนุ่มมาให้นะครับ โอ้โหครบถ้วนนะ ผ่อน 6,000 บาทที่เงินดาวน์ไม่ต้องใช้นะ มีคันเดียวนะครับมีคันเดียวนี้เป็นรถบ้านนะอย่างที่บอกว่ามาจาก YouTube ให้มาส่งผมนะบอกเลยว่า สวัสดีครับน้องแม็กพี่มาจาก YouTube นะดูคันนี้เอาไว้พี่ขอทวงล้อแม็กได้พี่คุยกันได้นะอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะพาไปดูอีกโซนหนึ่งเป็นโซนที่นะครับรถเข้าใหม่นะรอปรับสภาพด้วยนะครับ รอปรับสภาพด้วยนะแต่ว่าพามาดูก่อนเผื่อถูกใจนะครับจะได้ ไปกันต่อนะ นี่เห็นไหมนี่คือโซนช่างนะครับเขาทำงานกันอยู่นะวันนี้ตอนนี้ตอนเที่ยงนะช่างก็พักอยู่นะครับผมก็มาได้นี่เห็นไหม ใครอยากหานะครับ D-Max นะ4ประตูยกสูงเครื่องยนต์ 1.9 หามาให้ได้นะครับแล้วมีตัวปิด ท้ายมาให้ด้วยนะ อันนี้พี่เอาไปด้วยนะแถมไปเลยนะพี่ แถมไปเลยนะคุ้มมากนะครับ ใช้งานดีนะคุ้มมากเห็นไหมแล้วพี่ดูเนี่ยช่างกำลังจะเก็บงานนะพี่ดูสภาพความสวยของรถนะเห็นไหม คือนี่คือช่างกำลังจะเก็บงานนะแต่พี่ดูความสวยรถก่อนนะ รถสวยมากนะครับรถสวยมากนะครับ นี่ ได้4ประตูนะพี่ได้4ประตูโอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เห็นไหม เบาะริมพับขึ้นอยู่นะพี่ไม่ใช่เบาะไม่ได้หายนะเบาะพับขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมได้เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับข้างในเนี่ยพี่ดู สปอร์ตเลยนะ พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับจอกลาง touch screen ได้แอร์ auto นะครับเกียร์อัตโนมัติได้เบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่เครื่อง 1.9 ประหยัดน้ำมันนะครับคุณจะสามารถ keyless บอกเลยว่าคุ้มมากคันนี้นะ ใครดูคลิปนี้อยู่นะรีบมาเอาไปนะครับกับราคาเพียงแค่ 539,000 บาทนะ D-Max แบรนด์หลักใช้งานดีอยู่แล้วนะครับกล้องติด built-in มาจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับสำหรับคนที่ตามหารถขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นะครับคันนี้ได้เป็น 2.4 ตัว e Plus 4 wheel นะครับ นี่ 4 wheel คันนี้ราคาดีมากนะ 669,000 บาทนะครับผมได้ขับรถ 4 wheel นะครับถ้าพี่เอารถธรรมดาไปแต่ง 4 wheel อ่ะหนึ่งต้องเสียเงินแต่งนะครับ2นะครับพี่จดทะเบียนโอ้โหแพงมากการจดทะเบียนใหม่จาก2เป็น4นะพี่แพงมากคันนี้คุ้มเลยพี่ได้ 4 wheel จากโรงงานนะครับได้ครบๆเลยนะรถสวยมากสภาพสวยนะ4ประตูด้วยนะครับยกสูงโอ้โหขับสบายๆเลยพี่ ยกสูงขับสบายๆเลยนะนี่ แล้ว 4 wheel อ่ะต้องใช้เป็นนี้แหละนะครับต้องใช้เป็นเกียร์ แบบว่าเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะสนุกนะครับ liner สภาพดีนะรถไม่เคยขนของหนักแน่นอนนะพี่ กล้อง built-in จากโรงงานมีมาให้ครบถ้วนเลยนะ คันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ตามหารถ 4 wheel อยู่ ชอบรถลุยๆนะครับ อยากได้รถไปขับนะครับพี่ มีมาให้ ตอนนี้ 4 wheel รู้สึกว่าผมจะเหลือแค่ 2 คันนะ อีกคันนึงเนี่ยจอดอยู่สาขาอีกสาขาหนึ่งนะครับ ส่วนคันนี้นะครับผมเห็นถามกันมาเยอะเลยนะครับ มีรีโวตัวเตี้ยไหม จัดมาให้แล้วพี่ Z Edition 4 ประตูนะครับผม แล้วสีสวยนะ ใครชอบตัวเตี้ยนะครับ คันนี้เป็นมันยังไม่ทำอะไรเพิ่มนะ เดี๋ยวเอาไปแต่งนะสวยเลย รถเข้าใหม่นะ พี่จะเห็นว่ารถเข้าใหม่เนี่ยดูนะดูไม่ยากนะพี่ มีพวกคราบฝุ่นพวกนี้ แต่ว่าข้อดีคืออะไร ถ้ารถเป็นชนมาพี่จะเห็นเลย แต่เนี้ยเห็นไหมโอ้โหกริบมากนะครับกริบมาก นี่คือรถจะไม่เก็บงานนะ เบาะกลางพับได้นะครับ นี่วางแก้ววางอะไรสบายๆเลยนะครับ สภาพเบาะตึงมากเลยนะ โอ้โหตึงเปี้ย น่าจะใช้คนเดียวเป็นหลักนะ คิดว่านะครับ เพราะว่าเบาะหลังเนี่ยตึงมากนะครับ เบาะหลังตึงมากนะมือจับโครเมียมนะครับ เห็นไหมคันนี้เป็นตัวเตี้ยได้เกียร์อัตโนมัติมาแล้วนะครับจอกลางมีมาให้ touch screen ได้นะ ผมชอบอย่างหนึ่งนะของตัว Revo คือเวลาปรับเครื่องเสียงอ่ะมันสามารถปรับได้นะว่าแบบว่าให้ลำโพงอ่ะมันไปดังที่แบบว่าตรงกลางรถให้มัน surround หรือว่าจะให้ดังแค่มุมใดมุมหนึ่งอะไรเงี้ยเผื่อบางทีเราขับทางไกลอ่ะแฟนนอนพ่อแม่นั่งข้างหลังนอนอะไรเงี้ยให้มันดังแค่ตรงมุมเรามุมเดียวได้นะโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ นี่ มีคันเดียวนะพี่ Z Edition นะ ชื่นชอบก็มาจับมาจองกันได้ครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาท ราคาดีด้วยนะครับ ราคาดีด้วย ผ่อนเริ่มต้นนะ ประมาณนะพี่ประมาณนะ 8,500 8,000กลางๆแล้วกันนะครับ8,000กลางๆนะ สบายสบายเลย ราคานี้คือพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับนะฟรีดาวน์ได้เลยนะ ก็นะครับ วันนี้ประมาณนี้พามาอัปเดตสต็อกนะครับ รถกระบะที่ทออโต้สาขา2นะหากว่ามีรุ่นไหนนะครับ ที่พี่อยากดูคลิปเต็มนะครับ อันดับแรกนะครับ หน้าช่องผมไปดูก่อนอาจจะมีถ่ายไว้แล้วนะครับ หรือบางคันถ้ายังไม่ถ่ายพี่ไปแคปพี่ไปพิมพ์เลขทะเบียนมานะครับ ในคอมเมนต์ผม เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเต็นท์อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ ผมอยากมาทดลองขับมาได้เลยนะครับทดลองขับฟรีนะครับ ยินดีบริการนะ มาก่อนไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ หรือว่าจะพาช่างมาดูรถด้วยก็ได้นะครับ สบายๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ ผมช่องนี้เลยนะรถสวยๆผมมีมาให้ดูสม่ำเสมอเลยนะครับ และอยากได้โปรดีๆ ทักหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ดูคลิปมาจนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ